สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับอารันนุชกลางให้คะแนนสามท่านธงชัยทองเสวกสุรเชษฐ์เจ้าวงและพงษ์พัฒน์ว่องไวนะครับคู่เอกนำรายการในช่วงที่สองแล้วนะครับ มาติดตามกันนะครับคมเฉือนคม บอลมหาชัยกับช้างเพื่อนแก้วศิษย์จ่าอุ้มหรือช้างศึกสายยันยิมครับในพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยสามสิบสองกับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ครับ
ยกแรกคู่สุดท้ายครับมุมแดงนี่คมเฉือนคมน้ำเงินนี่ช้างเพื่อนแก้ว รูปร่างก็ลอยกว่าชัดเจนเลยนะครับมุมน้ำเงินนะครับ
คู่นี้ต่อกันสองปอนด์นะครับต่อน้ำหนักนะครับ ดูนะครับค่อยๆขยับเข้าไปเตี้ยสั้นกว่า อาวุธก็แรงเป็นมวยชกสนุกอยู่แล้วแล้วครับคนคมเฉือนคม ช้างเพื่อนแก้วนี่ทรงมวยดีนะครับรูปร่างดีด้วย ขวากับขวาด้วยกันโอ้สูงยาวเหลือเกินนะครับหมัดหน้าคอยแย่ ดูว่าถ้าทรหดจะเป็นอย่างไรเท่านั้นแหละครับโดนต่อโดนเพราะว่าคมเฉือนคมนั้นหนักแรงทุกลูกครับ
เตะมาเตะคืนครับ เริ่มจะออกแข้งกันแล้วครับยกแรก พยายามขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วครับ ซ้ายครับ ทักทายช่วงล่างครับซ้ายของช้างเพื่อนแก้ว ยึกยึกยักยักครับดึงหลบก่อนสักทีหนึ่งขยับเข้ามาครับช้างเพื่อนแก้ว เตะมาครับเนี่ยครับเตะขวาขึ้นไปครับ
นี่ครับ ยกที่หนึ่งครับ ก็เพื่อความเหมาะสมแล้วก็ความสมดุลครับ ทางด้านคมเฉือนคมครับจงจำเป็นต้องต่อสองปอนด์ให้กับทางด้านช้างเพื่อนแก้วครับ ต่อทั้งรูปร่างต่อทั้งน้ำหนักครับดูว่ายืนระยะไปแล้วครับจะมีผลต่อเกมการชกหรือไม่ครับ ดูครับโอ้ช้างเพื่อนแก้วนี่ได้น้ำหนักด้วยไม่พอครับรูปร่างดูได้เปรียบด้วยครับสับขาจังหวะนี้ไม่ถึงครับดึงหลบได้ครับช้างเพื่อนแก้ว
แข้งขวาครับช้างเพื่อนแก้ว นี่ครับอืม สายจิ้มก็เตะซ้ายซะเลยแหละครับคมเฉือนคมครับ ออกแม่นแม่นออกหนักๆด้วยนะครับ แข้งโต้คืนของคมเฉือนคมนะครับ เจาะล่างไปครับเขี่ยที่พับในครับถีบไว้เจอแข้งซ้ายหมัดซ้ายคืนไปครับช้างเพื่อนแก้ว
วันนี้ได้น้ำหนักสองปอนด์นะครับนี่แหละครับมวยต่อน้ำหนักของจริงนะครับ บางคู่นั้นต่อน้ำหนักแต่ไม่ต่อรูปร่าง อันนี้ต่อน้ำหนักนะครับแล้วก็ต่อรูปร่างด้วยนะครับค่อยๆขยับเข้าหาคมเฉือนคมโอ้โหช้างเพื่อนแก้วนี่ไม่ตกใจนะครับแข้งขวานี่คอยสกัดเอาไว้ยาวๆครับ เกมการชกก็น่าจะเบียดสู้กันอย่างสนุก เดินช้าก็ไม่ได้นะครับคมเฉือนคมนี่เพราะรูปร่างเสียเปรียบ ดูนะครับเตะเจาะยางไปก่อน ช้างเพื่อนแก้วไม่ตกใจคอยโต้ตลอด ยาวกว่า เกมการชกอ่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยก พิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยสามสิบสองกับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ ฝ่ายแดงนะครับต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ยกนี้น่าจะเดินเบียดเร็วขึ้นเตะไปนี่โดนเกี่ยวแล้วก็เททิ้งไปเลยครับ
เตะขวาไปครับเจอจิ้มขวาขึ้นมาครับขยับเข้าไปครับเตะขวาจอล่างคมเฉือนคมทีบ ช้างเพื่อนแก้วถีบคืนครับ เดินเดินขยับเข้ามาครับหมัดขวาลำตัวแล้วขึ้นใบหน้าครับ ในนี่ครับแหมแหลมๆครับเสียบไปก่อนเลยนะครับ
ช้างเพื่อนแก้วคอยกดแขนไล่แขนเอาไว้นะครับ ดูนะครับว่านายก็ยังตีไม่ได้นะครับคมเฉือนคมแล้วก็เดินขยับเข้าไป ช้างเพื่อนแก้วมวยขวาจะตีนซ้ายหน้านี่คอยสกัดเอาไว้ตลอดเบียดโอ้วงในมาดูจังหวะการจับนะครับตัวเล็กจะขึ้นบนนะครับมาโดนไล่แขนกดแขนเอาไว้ก่อนตีไม่ถนัดนี่กรรมการอารันกลางต้องแยกก่อนครับ
ยกนี้ครับเห็นได้ชัดเจนครับว่าทางด้านคมเฉือนคมพยายามเดินเบียดใกล้ๆเดินเร็วขึ้นกว่ายกที่ผ่านมาครับเตะขาเจาะยางนำทางเข้าไปก่อนครับขยับขวายาวๆเติมเข้าไปอีกที
ขยับเข้าไปครับคมเฉือนคมครับ วงใน นี่ครับซ้ายครับ พยายามจิกเข้าไปครับ เข่าซ้ายของคมเฉือนคมครับ ถีบไว้ก่อนครับช้างเพื่อนแก้ว แต่ขวานี่ครับแข้งขวาเจาะล่างครับเจอเสียบเข่าขวามาครับ ขึ้นคอได้ตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายคมเฉือนคม พยายามหิ้วเลยนะครับวงในครับแข็งแรงแข็งแกร่ง
เรียกว่าพอล็อกได้นี่โอ้ล็อกน่ากลัวเลยนะครับคมเฉือนคมแต่ว่าต้องเข้าให้ถึงตัวก่อน ช้างเพื่อนแก้วอาวุธจุกจิกนะครับคอยถีบทำลายจังหวะแล้วก็วนไปเรื่อยครับ
นี่ครับมีหมัดหนึ่งสองคอยบวกคอยสวนครับจิ้มขวาครับวงในครับพยายามจะขึ้นคอครับคมเฉือนคมครับเด้งเข่าซ้ายมาตัวเล็กขึ้นคอตัวใหญ่นี่เสียงดังดีเหลือเกินครับบังลี
โอ้เรียกว่าล็อกสะพายแรงล็อกแข็งแรงเลยนะครับแต่ว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่า คมเฉือนคมขยับเข้าไปแต่ต่อยางแล้วก็มีหมัดด้วยช้างเพื่อนแก้วยาวกว่านะครับแข้งซ้ายหน้านี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้ตลอดนะครับมวยขวาแต่ตีนซ้ายหน้าแม่นครับเอาเบียดเข้าไปโดนจิ้มลำตัวจะขึ้นบนแต่คออ่อนคอหายเมื่อไหร่นี่ก็เป็นเรื่องได้เลยครับ
เดินอย่างเดียวเบียดเข้าไปครับคมเฉือนคมครับ ขยับขยับ ขวาเจาะไปก่อนเจอแข้งขวาโต้คืนมาครับ แข้งซ้ายนี่จับได้เทเลยครับ ลุกขึ้นมาครับคมเฉือนคม เดินต่อขยับต่อครับเจอลูกถีบไว้ก่อน เตะขวาเจาะไปครับ คมเฉือนคม หมดยกที่สองครับ
รอติดตามครับดูครับเนี่ยขยับเดินเปิดเกมครับทางด้าน คมเฉือนคมครับเตี้ยสั้นกว่าก็ต้องชกแบบนี้นะครับอยู่ห่างนี่โดนแข้งยาวๆของทางด้านช้างเพื่อนแก้วครับ
เรียกว่าทีมงานก็บอกให้เดินให้เบียดเอาเลยครับดูจังหวะการจับการล็อกนะครับล็อกได้ดีนะครับ คมเฉือนคมเบียดเข้าไปเล็กกว่าโอ้แต่ช้างเพื่อนแก้วพยายามจะไล่แขนแล้วก็มีแทงโต้เหมือนกันต้องโต้ให้ตลอดนะครับจะหยุดนิ่งไม่ได้เลยนะครับเพราะดูการมัดแข็งแรงจริงๆครับ
โอ้ จังหวะล็อกวงในน่าสนใจซะแล้วครับ เตะนำไปก่อนครับแข้งขวา จับได้เทไม่ได้ซะแล้ววงในดูครับแม่หิ้วคอมาเลยครับแทงเข่าซ้ายคมเฉือนคม หิ้วหิ้วไว้เอาเจอขวาโต้แทงซ้ายคืน เจอขวามาเด้งขวาคืนเหมือนกันครับ
นี่แหละครับอยู่ที่วงในนะครับโอ้ถ้าพยายาม เบียดเข้าไปนะครับแต่ว่าช้างเพื่อนแก้วนั้นมีลูกไล่แขนแล้วก็มีแทงสู้แล้วก็แทงเจ็บด้วยเอามาอีกแล้วถึงตัว บูไปเรื่อยชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับคมเฉือนคม
เดินเบียดเดินชนครับตามเกมตามสไตล์ที่ตัวเองถนัดนะครับ ขยับเข้าไปครับหนึ่งสองครับโดนแข้งซ้ายโต้ขึ้นมาเหมือนกันครับจิ้มขวาดูครับทางด้านช้างเพื่อนแก้วก็มีแข้งยาวๆครับมีดักเสียบแหลมๆครับคอยสกัดการเดินของคมเฉือนคมครับบล็อกแขนไล่แขนครับไม่ยอมให้ขึ้นข้อครับ
เดินหาเดินเข้าหาครับเจอลูกถีบไว้ก่อนนะครับคมเฉือนคม เดินเข้าไปครับมัดในไหมกดแขนไว้ครับ พยายามจะแทงพยายามจะเสียบครับ กรรมการจับแยกมาก่อนนะครับ เดินเข้าไปเจอลูกถีบโอ้ย เสียบมาแหลมเลยนะครับลูกนี้ของช้างเพื่อนแก้วครับ มัดแล้วตีซ้ายครับ ดูจังหวะชิงกันไล่แขนขึ้นบนนะครับเด้งขวามาครับช้างเพื่อนแก้ว คมเฉือนคมว่ายังไงครับโอ้อ้าว แยกมาก่อนครับ
ดูว่าช้างเพื่อนแก้วก็ไม่ยอมให้คมเฉือนคมนั้นขึ้นบนได้ถนัดนะครับ มีไล่แขนแล้วก็แทงสู้คมเฉือนคมไม่สนนะครับพยายามจะเบียดถึงตัวมีหมัดนำไปก่อนแทงโอ้แทงเจ็บเหลือเกินนะครับช้างเพื่อนแก้วนี่เวลาไล่แขนได้เอาล็อกได้ตีได้หรือไม่ได้เอาพยายามจะตีจะเด้งเหมือนกันเกมการชกตอนนี้ก็ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่แล้วครับมวยคู่นี้
อีกคนอีกคนได้วงนอกครับอีกคนหนึ่งได้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงครับดูครับเสียบขวาครับช้างเพื่อนแก้วพยายามจะไล่แขนมากดมาขยมตีได้ไหมบิดมา เสียบขวาได้มาหนึ่งทีเสียบซ้ายขึ้นไปครับทางด้านคมเฉือนคมครับขึ้นคอแล้วก็บิดแล้วก็เสียบซ้ายเสยขึ้นไปครับโอ้จังหวะนี้ครับถือว่าเข้าตาแฟนๆบนล็อกแล้วครับ
โอ้ไล่แขนสู้ในกันสนุกเลยแหละครับคู่นี้ครับอืม
สับมือทั้งคู่ชกกันเบียดเลยนะครับโอ้พยายามจะขึ้นบนแต่มาโดนลูกขวางลูกกดแขนของช้างเพื่อนแก้วนะครับแล้วก็ตีโต้ด้วยไม่ยอมให้ขึ้นบนง่ายๆครับ
ลุยครับ คมเฉือนคม ตีเข่าซ้ายเข้าไปครับ แหมพักหลังๆแกไม่ยอมไม่ขึ้นบนแล้วครับ เออจังหวะวงในของช้างเพื่อนแก้วครับ ใหญ่กว่าด้วยครับพยายามกดแขนพยายามขวางหน้าครับศอกเข้าไป คมเฉือนคมโดนกระทุ้งเข่ามาครับเตะนำเข้าไป ป้ายแล้วนี่ครับ ขึ้นขึ้นได้ไม่ได้ครับโอ้โดนโหนตัวไว้อีกครับแต่ก็ตีขวาตีซ้ายไปครับคมเฉือนคม
ยกนี้นี่เดินเร็วขึ้นเลยครับทางด้านคมเฉือนคมครับดูครับแต่ว่าทางด้านช้างเพื่อนแก้วครับทีบครับถีบยาวๆครับไม่ยอมให้เข้าใกล้ครับแล้วก็ดักเสียบขวา แต่ว่าคมเฉือนคมไม่สนครับขึ้นคอได้กดลงมาเสียบซ้ายเติมเข้าไปล่างมาเสียบขวาโต้คืนครับดูครับลูกปลายหน้าลูกขวางหน้าของทางด้านช้างเพื่อนแก้วนี่สร้างความอึดอัดให้กับคมเฉือนคมพอสมควรครับบังลี
ช้างเพื่อนแก้วนะครับขวางเอาไว้นะครับแล้วก็แทงสู้ตลอดไม่ยอมง่ายๆนะครับโอ้คมเฉือนคมนี่ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับลงทุนเบียดเข้าไปจะขึ้นบนจะปล้ำในแล้วก็มีศอกสลับด้วยนะครับในบางจังหวะช้างเพื่อนแก้วไม่ตกใจเลยครับรูปร่างดีกว่า คอยถีบทำลายจังหวะเอาไว้วงในดูจังหวะการไล่แขนกันนะครับโอ้โหนี่แหละครับบิดเข้าไปแล้วก็แทงสวยครับ ช้างเพื่อนแก้ว
ก็ต้องตื้อต่อครับ หมัดหนึ่งสองนำไปก่อนคมเฉือนคม โดนถีบเอาไว้ครับ ขึ้นคอได้ไม่ได้หมัดนำไปครับเจอแข้งสวน เจอครึ่งแข้งครึ่งเข่ามาครับ มัดแล้วอืมนี่ครับอืม แต่งตัวนานไปหน่อยเลยครับวงใน ลุยเข้าไปครับ คมเฉือนคมคมเฉือนคมต่อยซ้ายช้างเพื่อนแก้วถีบไว้ก่อน
โอ้พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันนะครับคมเฉือนคม เบียดเข้าไปต่อยหมัดนี่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันโอ้ช้างเพื่อนแก้วนั้นยาวเหลือเกิน มีลูกถีบลูกแทงเข้าในก็คอยไล่แขนโอ้โหดูนะครับแต่ละเม็ดนะครับทำท่าจะหยุดเลยนะครับโอ้โหแทงซ้ายเม็ดนี้นี่ ดูครับกรรมการอารานั้นจ้องเลยครับ ไหวไม่ไหวนะครับ โอ้ เรียกว่าแทบจะสารภาพไปเลยนะครับสายเม็ดเดียวนี่ แต่ว่ามันเข้าเต็มๆจริงๆ
นี่ครับดูช้าลงไปชัดเจนครับโดนดักแทงซ้ายของทางด้านช้างเพื่อนแก้วครับ ถอยออกมาตั้งหลักครับแล้วก็ คุมสถานการณ์คุมอาการก่อนครับ ช่วงปลายยกที่สี่ครับ หมด
ดักไว้หมัดต่อย อืมนี่ครับพอจังหวะมัดในรัดในแล้ว แต่งตัวหนานะครับ เสียบไปเลยครับ เข่าซ้ายของช้างเพื่อนแก้วจะต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ครับ
พยายามจะเดินสาวหมัดเป็นการใหญ่แต่ว่าช้างเพื่อนแก้วนี่วันนี้มานิ่งแล้วก็ชกละเอียดนะครับ ทั้งนอกทั้งในนะครับวงในก็คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้วงนอกมีแข้งซ้ายแล้วก็มีเข่านะครับลูกแทงนี่ถือว่า ทำผลงานได้ดีนะครับเล่นแล้วถีบไปอีกทีนะครับสงครามบนเวทีแทบจะจบเลยครับมาทรงนี้ครับ
ก็สารภาพไปแล้วนะครับ ไม่เอาแล้วครับ อืม ก็สู้มาเต็มที่เต็มถังแล้วครับ เดินวงกลมกันแล้วล่ะครับ คมเฉือนคมก็อืมเนี่ยครับ ตามภาพตามอาการครับ สารภาพไปเรียบร้อยครับ ต้นยกสามนี่ขึ้นคอได้ทำได้สวยเลยนะครับ แต่หลังจากนั้นครับช้างเพื่อนแก้วก็มากดแขนมาขวางหน้าครับ มีลูกถีบมีลูกดักเสียบแหลมๆครับ ทำเอาวงในของคมเฉือนคมนี่ก็ เข้าไม่ติดเหมือนกันนะครับ ปิดท้ายแล้วนะครับ ยกสุดท้ายคู่สุดท้าย ค่ำคืนนี้ครับ วันที่เก้าครับวันพุธหน้าแล้วอย่าลืมนะครับมีนัดกันที่ราชดำเนินครับมวยเริ่มชกคู่แรก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ด่วนเก้าเก้ากำปั้นทองแพลวพลาวเพชรบ้านไร่ มังกรเหล็กขุนศึกน้อยสู้ศึกเพชรแสนแสบเพชรเมืองศรีกับจอมกำชัยกับเดโช ปังตอขุนศึกเล็กดีเซลเล็ก เพชรสมานชายล่าโฟกัสรังขาวขุนหารเล็กครับ ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครับไปจารึกด้วยกัน สานต่อมวยไทยห้ายกเลยครับ เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับทั้งโปรโมเตอร์โบ๊ทโปรโมเตอร์เดียและก็คุณสมหมายครับ อ่า หมดยกสุดท้ายครับ
ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วครับ จนระฆังดังยกสุดท้ายนี่ทางด้านคมเฉือนคมครับก็พยายามสู้เต็มที่แล้วครับแต่ว่า เดินเข้าไปโดนแข้งโดนเข่าของทางด้าน ช้างเพื่อนแก้วครับออกการยุบแล้วก็ทำให้ช้างเพื่อนแก้วครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปแบบขาดลอยครับ วันนี้ได้น้ำหนักสองปอนด์ด้วยครับได้ทั้งน้ำหนักได้ทั้งรูปร่างครับเอาชนะไปในที่สุดครับสำหรับช้างเพื่อนแก้ว